Uh, look oh, go loud. Oh, what the. I'm un-adjusting strategy. Someone has hurt blood, and that someone was not me. Found by my hand. I'm down. Don't enemy on me. Let's move this way. Dr. Shields. Down the enemy. He'll be back out before you can say, Abba, ba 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 Abba, Abba, ไปโลมากก็จะตีเต๋อเฮ้ยยังไงยังไงยังไงเออยังไงเออเอาจัดจะตีเตะอจะตีเตะเลยอ่ะได้สไล เอ้ยมีคนโดดมามั้ยวะข้างหลังเหระวะข้าหน้าครับ เขาลบอยู่ไหนเออโอ๊ยนาเดียวเอกมาชุบเสร็จแล้วด้วยโหสวยล้มบ่อยไปหน่อยแต่ได้อยู่ ชื่อพี่จีนทั้งสองคนแฮกเป่าไม่แฮกเนะาะเพราะพี่จีนสองคนยังล้มอยู่เลยนะไม่ได้ยินเสียงคนเพิ่มเผื่อให้เทตเลยอะก่อน ช้า,ชาหน่อยขอรีคนมาตายปะออกไปตายไปดูแล้วโอ้ยเซขั้นเฉย

ตายตายโอ้โหเยอะโอ้โหนี่นะก็คมเหมือนกันโอ้ยสวยเป็นเก่งจนรู้สึกว่าเหมือนเป็นแฮกแล้วไม่ใช่ใช่ไหมบอกทีบอกทีว่าพี่ไม่แฮกกันเดี๋ยวผมโดนแบนตามทำไงเฮ้ยเจอใครอะ เสียงเสียงเดียวอ่ะไม่ใช่เป็นดาวตั้มหน่อยตัมมหน่อยสไลด์ไม่มีเฮ้ยจากชิบนมานาน ได้แล้วครบเซตเลยเฮ้อยู่นี่อยู่นี่ไปกระจนยดิ ไม่เหรอชุบเป,ปกันดีถ้ไม่ยืนต่อเม,มื่อกี้เหมือนเคเบอร์ มันเสียงคลีเปอร์โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเชื่อนะโบอ่ะสี่ตี้เลยอนะแล้วเราทิ้งโพมั้งดวย

Getting your shields amped. Recharging my shields. I'm so heavy ammo. Recharging Healing. my Broke that enemy shield. I thought we

โทษเลยเออโอเคคิดว่าหูดับอุ้ยเกือบได,ดมอนแล้วทุกคนมันจะได้แชมป์เซตาหนึ่งหมวันนี้อโอ้ โอ้ยนัดเดียวอีกแล้วเป็นอะไรกับไวรุ่นนัดเดียวโอ้โหนัดเดียวอีกผมหยุดเล่นเกมนี้ไปประมาณ2ปี <c oughs> 2> พอกลับเล่นปีนี้2เดือนนี้เนี่ยแบบเป <c oughs> ็หลายอย่างเปลีป่ยนไปเยอะมากจนบางทีก็ตามไม่ทัน ก็เลยเปลี่ยนมาเล่นปืนที่มันแบบได้เปรียบหน่อยอย่างเช่นแฟลไลน์อย่างเงี้ยปืนมันยิงล้มไวเพราะว่าหนึ่งเม็ดมันแรงมากอะก้าๆอย่างเงี้ยไฟเลทมันสูง <ไป S 1> ใช่ไหมมันก็จะแบบล้มคนได้ไวอะ่ะจะเป็นคืออะไรรู้ปะไม่เป็นคือยิงยังไงก็ยิงโบถ้าใครเข้ามาดูก็คอมเมนต์ไว้บ้างก็ดีนะครับกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยจะได้แบบมีกำลังจุยในการเล่นต่อเพราะว่าก็ไ,ได้คลิปหนึ่งออกมาเนี่ย เหมือนง่ายนะแต่คนยิงโบยๆอย่างผมนี่ที่เห็นนี่คือการเล่นไปแล้วมากกว่าถ no ึงวันกมดได้หนึ่งทีบุตรที่เหมือนมีคนอยู่ซ้ายนี่เอลเตอร์เห็นทันไปทันนึงสักกับโอ้โหเหมาะสมกับตาที่ยังยิ่งเลยสัญลายทอง มมอ้าวสโคกหายไปหนี่ครับสโคกผมหายอา้อาวโหวัดทำไมมาพูดตาอู่นน่หะเพื่อนมีกิ่ตัวไม่น่าเฟดออกเลยไม่รู้ว่าเพื่อนจะโหดปานชนิด ดูดิเพืนโคตรเก่งอ่ะจะไปหมดตีเราบ้างนะแต่กลับมาเล่นนี้คือแบบวิ่งตามเพื่อนอย่างเดียวเลยเพื่อนในทีมมันเก่งคือเลยฮะตอนเมื่อก่อนอนะคอนโทรลเลอร์มันใช้ไม่ได้นะเว้ยคอนฟิกจากสตรีมอ่ะให้ให้เรากดให้เรากดไอ้ตั้มไอ้ตั้มไม่รู้เรอวะกดอนาล็อกลงไปเพื่อเป็นการสเตปแบบแท็บสเตปอ่ะ แต่กลับมาในรอบนี้มันทำไม่ได้นะบางทีก็มุมเบนตมันหายก็เลยแต่วอลบองวอเบาก็ลเลยแบบอืมอันเราก็ไม่วอบองวอเบาละก็เดินยิงไหมอิมพุสกันยิงก่อนไหมอะไรเงี้ยก็เท่า,าที่เห็นก็คือแบบยิงโบแบบโบว์ไม่ไหวโอ้โห เราจะเฟดออกยิงโคตรคมเลยดิวันวันเจอแต่คนแบบนี้แล้วเราจะได้ยิงคนวันไหนวะทําจะครบขนาดนี้กอับตร้ยอติมาครบรอบนี้ฟินเตี่ยงฟินนเ เปรียีแล้วแบบยิงโคตรไปเอาวะแทนไหมโอ้มันเอาเตอร์กลับไปยิงฝั่งไหนได้บ้างไหมไม่ได้เปิ่ลงลมไปแล้วมีตัวหนึ่งตัว ดีแค่ไหนล่ะที่ไม่โผล่เนี่ย